ให้มินคาบสากแล้วตำส้มตำ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเฮ้ยมีเรื่องคาบด้วยว่ะ
เฮ้ยทำไม่ได้ มินใช้โซ
มินก็ไปเรียกมาแล้วจ่ายตังค์ให้กูด้วยกูยินดีรับมะเขือเทศจ่ายตาม
มะเขือเทศ
จำนวนแฟนทั้งหมดกี่คนของมิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออโต้แม่เป็นอะไรไม่รู้
ออกมาแม่ตายแล้ว
ก็แค่นั้น
เออ เอ ออย่างนี้เองเออเฮ้ย มึงมึงจบโขนะเจี๊ยบ
พูดเพราะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีอย่างนี้ก็ได้ทำไมทำไมต้องหันมาตัว
เป็นนางสาวไทยเข้าใจปะสังเกตได้หลังตรงหน้าตรง
วันนี้มาบ้านใครพูดเพราะปะหล่อแดก
เออวันนี้เรามาบ้านพี่มินพีชญา
เออ ใช่เหรอ
มินเขาไม่ให้ไปบ้านเขากลัวทำบ้านเขาพัง
ไม่โสโครกอย่างนี้เนาะจะว่าไปเนาะ
อย่าเพิ่งว่าคนอื่นดูรองเท้ามึงก่อนมันทำไมเหรอคู่คู่
เนี่ยรุ่นหนังกลับไง
เดี๋ยวนะถ้ากลัวไปเพาะเชื้อเนี่ยกูว่าเลี้ยงเห็ดได้น่าจะมีเชื้อราในการเพาะเห็ดได้แล้วไหนๆกูดูหน่อยมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก้มยังไงนะเด็กก้มก้มอย่างนี้ดิก้มไงนะอ่ะก้ม
นั่นไม่ใช่วิถีของนางสาวไทย
นางสาวไทยก้มไง
นี่นะคะ
อะไรก้มไฮดรอลิก
เออเป็นไง
แล้วนี่อะไรอ่ะ
เอาขู่ขู่ไงเราจะต่อยมวยกันนะเออ
เฮ้ยเชียร์อะไรเฮ้ยเสื้อขาว
เอ้ยมา เออ
เฮ้ยเสื้อดำเอ
ทีมดำ
อ
คุณผู้ชมเชียร์ทีมไหนนะคะว่ามาเลยค่ะทีมขาวทีมดำเชียร์แพ้แน่ดูจากสภาพดูจากสภาพ
ใช่
ดูก็รู้
เออ
เออว่าใครแข็งแรง
สู้ไม่ได้หรอกอ่อนแอตอนนี้อ่อนแอแข็งแกร่ง
กูแข็งมากตอนนี้แข็งมากจริง
แข็งแข็งยันคอ หลบดิหลบดิ
อย่า อย่ามาแกล้งกูอ่ะไปแขกรับเชิญเขารอนานแล้วไป
ไป เจี๊ยบเจี๊ยบ
กูยังต้องถ่ายรายการให้จบกูยังไม่อยากไปโรงพยาบาล ไปไปไปค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะแขกรับเชิญคนพิเศษ
สวัสดี นี่นี่นี่
อ่า
มิน
มึงรู้หรือเปล่าว่าหมาเขาอะการศึกษาสูงกว่ามึงและกูมึงเชิญเรียกเขาว่าด็อกเตอร์ออกโต้
ทำไมต้องเป็นด็อกเตอร์อ่ะ
อ้าวเขาเรียนจบด็อกเตอร์แล้ว
จริงป่ะ
เออ
แต่ไอ้ตัวเนี้ยยังยังคาบ
อีนี่ไม่มีการศึกษา
อยู่เลยยังหันตูดให้กล้องอยู่เลย
เออไม่มีการศึกษานี่นี่นี่
แฟรงค์นี่วันนี้มีน้องแฟรงค์แบบออกโต้แล้วก็มิน
พี่พี่มินโชว์ความสามารถพิเศษน้องออกโต้ให้ดูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า
อ่ะออกโต้อ่ะ เออฉลาดมากค่ะเออดีมากดีมากดีมาก
แล้วเห็นความสามารถพิเศษของน้องเจี๊ยบไหมอะไรหวงของ
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่งได้นะเจี๊ยบ
เสียเออ
เจี๊ยบ เจี๊ยบอ้าวอุ้ยลงทุนเฮ้ยลงทุนเฮ้ยอุ้ยอย่างนี้โทษนะลูกค้าของเล่นหมาต้องเข้าแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย พี่เจี๊ยบ นั่งเหมือนหมูอ่ะ
มิน ไม่เจอกันสักพักแบบใหญ่โคตรๆเลยนะเนี่ย
ใช่ คืออ้วนเหรอ
หมายถึงว่าไม่เจอกันสักพักใหญ่ๆ
อะไรมึงมีอะไรใหญ่วะเออ
มองอะไรเอาอีกแล้วนะลองเลียแขกทางสายตาอีกแล้วนะ
อะไร ลมเลียเหรอ
พอบอกอะไรใหญ่เจี๊ยบมองเงี้ย
อีคอคอกูอยู่อย่างนี้มึงจะให้กูมองยังไงคอกูอยู่นี้กูก็มองได้แค่นี้
อ่ะเห็นไหม
โอ๊ยแล้วนี่มันคอ
เดี๋ยวก่อนแล้วคุณสองคนนี้ไปรู้จักกันได้ไง
เล่นหนังด้วยกันในเรื่องเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันมาก
เหรอ โอ้โหแล้วนอกเรื่องอะ
เขาไม่ค่อยอยากคบกูเท่าไหร่มึงก็รู้
พูดเพราะปะเหลาะแดกวันนี้สาวคนนี้สาว
เออป่ะ
อ่า
อีสาน น้องคนนี้ชอบของแซ่บมาก
เออ
อะไรคะ
ไม่มีปลาร้านี่
อยู่ไม่ได้
ไม่ได้
จริงอ่ะ
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวนะวันนี้เขาส่งส่งส่งไลน์มาหากูว่าพี่เจี๊ยบวันนี้มินขี้เกียจอะแบบแต่งตัวชิวๆได้ป่ะแบบขี้เกียจแต่งหน้าแล้วมึงดูหน้าผม
ว่า ไปเข้าครัว
เออเข้าครัวเข้าครัว
ไปออกโต้เอ้ยแต่ออกโต้ติดติดมินมากเลยนะ
เมื่อไหร่จะเริ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ความสะ
เด็ก เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยแฟนอย่าทำกิริยามารยาทให้อายคนอื่น
แฟง พี่เจี๊ยบสอนหมายังไงเนี่ย
สอนตัวมันเองยังไม่ไหวเลย
พูดเพราะ
อ่ะอ่ะพอให้เริ่มก็ไม่เริ่มเป็นอะไรมันเป็นอะไร น้ำลายไหลอะไรอ่ะเป็นเป็นอะไรเอาจริง
กู
เออช่วงนี้เป็นอ๋อไก่สดไก่สดเห็นไก่สดไม่ได้เดี๋ยวกูเอาน้ำให้ก่อนเทน้ำแล้วมึงกินในน้ำเลยเห็นไหมเห็นไหมมินอ่ะเชียร์จำได้ถ่ายละครด้วยกันเมื่อนานมากแล้ว
มาก
เออ
ไม่มีปลาร้าไม่ได้เลยมินอ่ะ
แล้ว ใช่
มินติดมาก
ติดมาก
แต่ตำตำส้มตำเองได้ปะ
ไม่ได้กินอย่างเดียว
เฮ้ยส่วนใหญ่คนชอบกินคนอีสานเขาตำกันเองนะ
เอาทำไมอ่ะ เฮ้ยตำส้มตำเนี่ย
ไม่แต่จริงๆอะก็แค่ตามก็ไม่ได้ยากก็พี่เจี๊ยบมาใส่เข้าไปเดี๋ยวมินตำให้
เออ ไอ้ยา
เออแต่รายการเรา รายการเราไม่ตำธรรมดา
ไป
ให้มินคาบสากแล้วตำส้มตำ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เออ
เฮ้ยมินนั่งคาบด้วยว่ะ
เฮ้ยตำไม่ได้
เฮ้ย
มินใช้โซ
มินก็ไปเรียกมาแล้วจ่ายตังค์ให้กูด้วยกูยินดีรับอ่ะเชียร์มึงกัดกระทะฟันเชียร์แข็งแรงกว่ามินอีก
เดี๋ยวก่อนให้ให้มาก่อน
อ่า เนี่ยถ้าเกิดมากูกัดครกกูยกครกได้เลยนี่ยกขึ้นมาเลยโอ๊ยแม้แม้แต่คอกูเลยเจ็บ
ไอ้คำว่ามีใช้ซอสถ้ามินเรียกมาไม่ได้เอาเกลือทาเลย
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เมนูที่มินพีชญาจะทำก็คือ
ค่ะ
ตำถาด
เออ
แค่ตำถาดกูว่าก็วุ่นวายพอยังเอาไก่มาให้ทำด้วยมินเคยเห็นเจี๊ยบทำอาหารไหม
เคยดูมาครั้งหนึ่งเหมือนกันรายการเนี้ยเออ
เออ แล้วคิดว่าภาพสภาพเจี๊ยบทอดไก่
เจี๊ยบน่าจะประมาณเนี้ย
ไม่มีไม่มีมาเริ่ม
ไป
โอเคส่วนผสมนะคะเส้นมะละกอขับหรือขูดขับหรือขูด
ขับหรือขูดมึงขับมะละกอแล้วเพื่อนเลยมึงขับมะละกอแล้วบ้าปะเนี่ยเฮ้ยแต่เจี๊ยบบอกเจี๊ยบสับมะละกอเก่ง
เออเดี๋ยวกูสับให้
มึงสั่งให้นะ
เออ
เออ
เพราะถ้ามึงไม่สับแบบกูให้มินตำแบบนี้นะ กูไม่กูไม่สับนะ
เดี๋ยวนี้กูก็สับได้ทำไมใครจะสับไม่ได้ โหยากไหนวะ
กูไปเล่นกับแฟรงค์ดีกว่า
บ้าเขาไม่ได้สับอย่างนี้สับอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ เอาเขาสับให้ เดี๋ยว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 
เออดีนะที่เล่นหนังด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมเออ
เฮ้ยเอาดีๆเฮ้ยระวังมือระวังมือ ปรุงรสปรุงรสแล้วกันเขาบอกว่ากระเทียมเนี่ย
เออมึงปรุงรส ไม่ต้องบอก
ตามน้ำหนักเลขตัวสุดท้ายของมิน
น้ำหนัก
มินก็หนักประมาณสิบสองอะ
แปด แปด
แปด
อ่ะก็ยังกินได้
ไม่นี่คืออะไรเราจะตำเพื่อกินไม่ได้เหรอ
กินได้
กินได้ เฮ้ย
เฮ้ยถ้าเขาได้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยดูกล้าม
เฮ้ย
เอา
ขึ้นเลย
ปูเค็มเอา ตามอะไรดีเจี๊ยบเอาเลขมันเอาเลขท้ายพศเกิดไหม
เออ
สองห้าสามสองไง
อ๋อเออ
เออ
เฮ้ยแต่วันนี้เราอยากวันนี้
ถ้าหนึ่งเก้านี่หนึ่งเก้าแปดเก้าเลยนะ
งั้นเปลี่ยนหนึ่งเก้าแปดเก้าเป็น เป็นพริกดีกว่าเออเอาเปล่า
อ่าเออเออใช่
เอออ่ะ
เท่าไหร่นะเก้า
เก้าไงสาม
สามสี่
ห้าอ่ะเจ็ด
แปด
เก้าเฮ้ยเผ็ดไปเปล่า
โห เออนั่นน่ะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไร มึงทำอะไรอยู่
มึงสับมะละกอ หุยดูดิเขาตำโชว์กล้องเหรอ
เป็นไง
เออ
เป็นไง
รู้งานมาก
ไม่ใช่กลัวกระเด็น
อ่ะต่อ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 
ตำเลยนะเติมปิ
น้ำตาลปี๊บ
คิดว่าเติมปิ
เจี๊ยบเจี๊ยบหมกมุ่นอีกแล้วนะเพื่อนนะเจี๊ยบอยากเอาเลขอะไร
ตามอะไร
เจี๊ยบ กูถามว่าอยากเอาเลขอะไรช้อนอยู่ไหนวะ
เออน้ำตาลปี๊บ
รายการอะไรอ่ะไม่มีความพร้อมเลย
เออมึงโดนด่าเลย น้ำตาลปี๊บประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปีอะไรเอาเลขท้าย
สองพันอะไรอ่ะ
เฮ้ย สองพัน หก
สองพันหก
เออ อย่าบ้าเบาหวานขึ้นปะเนี่ยเบาหวานขึ้นปะเนี่ย
อาเมนอ่ะ
นี่มันไม่นี่มันที่ตอกมะพร้าว
เอาละเอาละ
นี่มันที่ตอกมะพร้าวมันใส่เข้าไปไม่ได้ด้วย โอ้ยปวดหัว
เด้ออกมาแล้ว
ไม่ไหนบอกช้อน
อะไรนี่ไงเราหกช้อน
ช้อนชาดิจะใส่ช้อนโต๊ะทำไม
นี่ นี่อ่ะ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 ช้อนน้ำแกงอ่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยได้เฮ้ยอันเนี้ยได้ อุ้ย
อ้าวช้อนพันกูพัง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยหมาพี่อะกินข้าวหมามีละ
เฮ้ยแฟงแฟงไม่ได้ แฟง
เอาเอาโต้ไปไหนอ่ะ
อย่าไปแย่งเขา
เอาโต้ไปไหนอ่ะ
ไม่เอาแฟงมันอ้วนเดี๋ยว
ก็แบบแฟงมาแย่งข้าวต้องกินได้ไง
แฟงมันเป็นกรดไหลย้อนไม่ได้
โอ้
จริงๆหมากูเป็นกรดไหลย้อน
อะไรวะเนี่ย
หมากูเป็นกรดไหลย้อน
วันนี้เราจะทำรายการสำเร็จไหมอ่ะ
อ่ะต่อ
กูสงสารมินแล้วเนี่ย
อ่ะมึง
ไปไหนมึงไปไหน
เข้าช่วง
มึงไปไหน พี่เข้ามาทำไม
เอาไม่เป็นไรอะ
มินออกโต้แม่เป็นอะไรไม่รู้ออกโต้
ออกมาแม่ตายแล้วออกมาแม่
ออกโต้แม่อยู่ออกโต้แม่ออกโต้แม่ออกโต้มาดูแม่ออกโต้
โอ้เรากลับบ้านกันดีไหมครับ
อะไรเนี่ย มะเขือเทศใส่ตาม
มะเขือเทศ
จำนวนแฟนทั้งหมดกี่คนของมิน
เฮ้ยเฮ้ย
จำไม่ได้อ่ะ
เยอะยังจำไม่ได้หรอ
ไม่แบบแหละ
อ่ะกระซิบกระซิบกันทั้งหมดกี่คน
อย่าสร้างความร้าวฉาน
จำนวนหมาที่เลี้ยงทั้งหมดกี่คน
เออ
ที่เคยเลี้ยงเหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวทุบน้ำแข็งครับเจ็ด
ดูมัน
ที่เป็นแฟนจริงเหรอเฮ้ยแฟนเลยนะ
แปด ไม่ใช่
ที่
หมา
มากู
เลี้ยง
กูทุบน้ำแข็งให้
อ๋อ
หมานี่เราไม่เราถึงหมาแล้วตอนนี้
เอามือน้ำแข็ง เอาถึงหมาแล้วเหรอ
ระหว่างที่พี่เชียร์ไปทุบน้ำแข็งอ่ะเราถึงหมาแล้วเออ
อ๋อถึงหมาแล้วเหรอถึงหมาแล้วนะ
ไม่ปวดหัว
เอาเอาน้ำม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 า
เวียนหัว
เออ
ไอเชียร์เชียร์น้ำแข็งหกแล้วอะน้ำแข็ง
อ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวฝานพี่ฝานมะเขือเทศให้มินมา มา
เฮ้ย นี่มันอีโต้ไม่ใช่เหรอ
อ่ะบ้านบ้านเจี๊ยบมันมีมีแค่นี้
เดี๋ยววันนี้มินจะร้องไห้กับกฐิน
อ๋อเฮ้ยจำไม่ได้
อ่ะเริ่มเขา acting เก่งมาก
แม่ วันนี้แม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เฮ้ยอย่าขำนี่วะ
เฮ้ย
โอ๊ย
อ่ะต่อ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 
ปลาร้า
ปลาร้าปลาร้า
ปลาร้าใส่เท่าอะไร
เอาเนี่ยเอาเอาเป็นอันนี้เหรอพจมานพจมานเล่นเป็นพจมาน
ใส่เท่าอะไร
อ๋อเออเล่นเป็นพจมานด้วยเหรอ
ใช่เป็นพจมานค่ะ
เป็นเล่นพจมานสว่างวงเป็นคนเท่าไหร่ของเมืองไทย
ไม่รู้อ่ะ
เอางี้รวมทุกเวอร์ชันอะคือแปด
แปด
อ่าแปดแล้วไงแปดช้อน
เออ ใช่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
โหกำลังนัวเลย
หกเจ็ด
อุ๊ยเห็นแล้วอยากกินแล้วอ่ะต่อไปปู
แปด
ตามอะไรดีมึงอยากรู้เรื่องส่วนตัวอะไรของมินนะ
ไอ้เจี๊ยบมันถามว่าอยากรู้อะไรใช่ป่ะ
เออ
ในตัวมินพี่ว่ามินอยากรู้อะไรในตัวเจี๊ยบดีกว่าเจ๊ใส่ตามจำนวนแล้วเลย
เออ เออ
อ่า
อยากอยากรู้ว่าจีบพี่เดียได้ยังไงอ่ะ
เป็น
เออจีบเดียนานกี่เดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวจีบเดียไงแล้วกูจะ
กี่เดือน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 นานกี่เดือน
กี่เดือน
ไม่ได้จีบว่ะ
สวยมากจีบว่ะเนี่ย
ไม่ได้จีบว่ะ
เออไม่ได้จีบ
เริ่มชอบปะแอบชอบปะจนแบบมาเป็นแฟนกันอะอะ
อุ้ยเป็นปีเป็นปี
กี่เดือน เป็นปีสิบสองตัว
เฮ้ย
สองคนไม่ใช่นางสิบสองอีควักลูกตาปูเอามึงดีกว่า แฟนจีบกี่เดือนเออ
จีบจริงๆอะเหรอที่แบบเริ่มแบบส่งช็อกโกแลตให้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยสองจังหวัด วาเลนไทน์เหรอ
เออ ไม่ไม่เขาแบบส่งไปที่กอง
จริงปะ
เออส่งแล้วเขียนการ์ดเหนื่อยไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นางโรแมนติก
ตอนนั้นเขินไหมเขินไหม
เราก็แบบเฮ้ยแรกๆก็ไม่แน่ใจ
เออ
ใช่ก็แบบประมาณสี่เดือนสี่เดือนจำได้ละ
สี่เดือนเดี๋ยวเลยไม่เป็นไร
สี่ตัว สองสาม
สี
ขอด่มมือหน่อย อืมหลาเข้าห้องน้ำมาไม่ล้างมือเลยนะ
กินน้ำก่อนไหมมึงเนี่ย ฮะเมื่อกี้กินน้ำก่อนไหมมิน เลยนะมันอยากเล่นมุกอะทั้งที่คอก็ไม่พร้อมอะ
เสียงเหมือนกอลัม
เออแล้วก็มะนาว
นี่ซูมหน้าตาซูมหน้าตา
เฮ้ยโอเค
เออ
เออ
มะนาวมินอยากใส่ตามอะไรที่อยากรู้ของเชียร์อยากรู้อะไรกับเชียร์
อ่ะกูไปก่อนนะ
ขนาด เชียร์กลับมานี่
ไปก่อนนะ
อยากรู้อะไรของเชียร์อันนี้
เสียหายไง
เชียร์มีแฟนมาแล้วกี่คนกี่คนกี่คน
เดี๋ยวก่อน
เยี่ยมามะนาวพอปะเนี่ย
กี่คนพี่เชียร์เดี๋ยวช่วยนับ
นี่มึงมีแฟนมาตั้งแต่ปสองนับเยอะขนาดนี้ฮะ
จำไม่ได้อ่ะ
อะไรกันนักกันหนาเนี่ยแค่นี้จำไม่ได้
เอา เอาไป เอาห้าเอาไปห้าไปห้าไป
กี่คนกี่คน ห้า
เอ๊
เออ
เอ้
ะ
ยไม่เรามันต้องใส่มะนาวลงไปปะ
ใส่ไปด้วยเลยใส่ไปด้วยเลยหอมหอมหอม
เออใส่ไปเลยเลยอ่ะบีบ
หนึ่งสองส
เออ
หืม
าม
อุ้ยหอมว่ะ
หืมน่ากินว่ะ
เปรี้ยวจมูกเลยอะ
เออพอแล้วไป
หืมมา อ่ะต่อไปทอดไก่แล้วเราทำไงต่อ
ใส่น้ำมันสิจ๊ะ
เรามันจะปอแปะหรอ
ไม่ปอแปะใส่ดูดิ
ไม่ต้องมาใช่เร็วเร็ว
ใช่ใช่
เร็วเร็วพี่เจี๊ยบ นี่นี่เอาไก่ลงไปก่อนเร็วเร็วอ่ะเจี๊ยบเร็ว
มิน อ่ะได้เจ๊มา
จะบ้าเหรอแช่ลงไปอย่างนั้นนี่นะ
ไม่นี่ไงมันแค่มันไม่เป็นไรมึงดูมึงดูก่อน
มันแค่นี้เองเนี่ย
มึงไม่ใช่ให้จับมือไปนะเอามือมึงเอามาจับตรงนี้เออเออเห็นไหมเห็นไหมเออ
ก็แค่นั้น
เออไม่เห็นมีเลยเลย
เออ
เออเฮ้ย เฮ้ยมึ มึงจบโขนนะเจี๊ยบ
อุ้ยกูเก่งไปหมดแล้วอ่ะกูเมื่อยอ่ะ
อ่า
ปกติเข้าครัวบ่อยไหม
ไม่เลยให้พี่บัวกิน
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยป่ะครกเนี้ย
ไม่เคยตามแล้ว
เคยตาม
เอาเหรอแต่ไม่อร่อยเท่าครกนี้หรอก
แต่ไม่ประหลาดเท่าพวกนี้ดีกว่า
เออ
ไม่ต้องเฮ้ยนัวนัวนัว
เฮ้ยน่าน่าน่ากินมากเลยน่ากินมากเลย
นัวนัวดูดู
เอ๊
อุ้ยเห็นแล้วน้ำลายสอเลย
แต่ถาดนั้นล้างแล้วใช่ปะล้างเช็ดแล้วใช่ปะ
อันนี้
น่ากินนะคะน่ากินนะคะ
อุ้ยน่ากินมาก
แม่ว้าย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ดิ
เดี๋ยว
อุ้ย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  อืมเออโอ้โหถ้าถ้าล้วงล้วงครกโอ้โหโอ้คือ
พี่รู้คนเดียวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูดูดูต้องดูที่สีน้ำเว้ยแบบ
โอ้ ย อืมอยากเอาข้าวเหนียวมาจิ้มเลยอ่ะ
กลิ่นพริกแบบ
นี่เอา
โอ้
มากเออกันเลยไหมกินกันเลย
ย กินเลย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 อาหารเราน่ากินขนาดนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
จริง
ดูมินใช้ฟันกัดใช้ยาสีฟันใช่ไหมใช้ฟันกัดไก่ได้เชียร์ใช้ฟันกัดโต๊ะได้เจี๊ยบใช้ฟันกัดถาดได้ยาสีฟันเข้าได้ในรายการพูดเพราะปะเหลาะแดกค่ะกูกัดโต๊ะโชว์เลยเออ
อ่า
คนเนี่ยชอบคอมเมนต์ว่าเอ้ยแบบกินได้หรออย่างนั้นอย่างนี้จะบอกว่าเทปนี้
เออ
กินได้
เด็ด
เฮ้ยโอ้โหเสียงเสียงกรอบนะ
เอ้ยหืมไอ้ร้อน เฮ้ยอร่อยมาก
โอ้
อืม
ไก่ต้องเข้าแล้วนะ
เออ
เออเฮ้ยอร่อยจริงว่ะไก่นี่กูทอดเองโคตรอร่อยเลย
เดี๋ยวมา
จะบ้าเหรอแช่ลงไปอย่างนั้นนี่นะ
มึงไม่ใช่ให้จับมือมินเอามือมึงเอามาจับตรงนี้
เดี๋ยวมันติดกันขยี้แล้ว
จะขยี้อะไรเราเออโอ้ไม่เห็นยากเลย
เฮ้ยมึงมึงจบโขนนะเจี๊ยบ
โอ้ยกูเก่งไปหมดแล้วอ่ะกูเมื่อยอ่ะ
อ่า
จริงๆแล้ววัตถุดิบก็คือเป็นเมนูวัดดวงของพี่พี่มินเนี่ย
อืมแสดงว่ามีดวงดี
ใช่เฮ้ยแต่จริงเทปนี้อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
แซ่บมากจริง
คุณ
อือหืออร่อยมาก
พี่เจี๊ยบอะเอาน้ำไปหมดเลย
เจี๊ยบ เออ
บ้านนี้ไม่มีเก้าอี้
เออว่ะ
คุณสงสารแขกคุณเลย
ต้องรับแขกว่ะ เพราะอร่อย
มีมีมีเก้าอี้
ก็นั่งอะไรก็ดูสบายดีเนาะ
เป็นไงคะวันนี้
อุ้ยร้อน
โอ้ เป็นไงคะวันนี้ร้อนไงคะ
ดีค่ะก็
ได้มาทำรายการวันนี้
ก็คิดว่าเป็นวันพักผ่อนไหมนี่ไม่ได้คิดว่ามาทำงานเลยนะ
จริงปะ
อืมคือวันนี้แบบเป็นหนึ่งวันของอาทิตย์ที่ได้หยุดเพราะว่าอาทิตย์นี้เราหนักมาก
กูรู้สึกผิดเลยอะ
คือจะมินแค่ถ้าพูดในความอีกความหมายหนึ่งคือมินเนี่ยมีสาระมาแล้วหกวัน
เหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนปะ
เหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อน
ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนเอาใจนะแบบไม่ได้คิดว่ามาถ่ายรายการเลยอะ
เอ้ย
อืม
เพราะว่าวันนี้คือแบบบอกผู้จัดการเลยว่ามันจะชิลมากอะวันเนี้ย
ไม่มีความพร้อมเลยไง ลูกค้าคะ ถ้าคุณมีลูกค้าเก้าอี้อยากขายเก้าอี้ตัวไหนเอามาให้พวกเราพวกเราจะนั่งให้อย่างดี
ไม่แต่ตอนนี้ไม่ปวดเข่าจังเลย
เออว่าเออยืนเถอะ
กูยืนไม่ขึ้นกูเจ็บคอมาช่วยกูหน่อย เออ
เฮ้ยสภาพเนี้ยมึงจะต่อยมวยยังไง วิธีต่อยอีเจี๊ยบนะต่อยอย่างเงี้ยไปจนสุดมุมอ่ะ
ต่อยไง
คือมึงยกไม่ได้ไง ตึงตึง
อี
แล้วมึงก็ไป
แล้วเวลาหลบปัดพี่อะ
ลงตัว
ไหนไหนไหนมึงต่อยมึงต่อยมึงต่อยกูดิ
ต่อยนะต่อยนะเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ วันนี้ขอบคุณ
อ่า
น้องมากๆมีอะไรจะฝากไหมผลงาน
ฝากอินสตาแกรม
อ่ะฝากอินสตาแกรม
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดของผลงานเนี่ยจะไปลงในอินสตาแกรม
มินพีชญาเหรอ
ไม่เขาเล่น TikTok ด้วยมินอะ
เอ้ยมินมี YouTube ด้วยนะคะ
เอามี YouTube channel อะไร
อ่า
เอาเป็นว่าไปดูในอินสตาแกรมมินแล้วเดี๋ยวไปติดตามมิน
มินมินนี่เมาส์มินนี่เมาส์
มินิเมาส์
เออ
อ่าไม่ได้แล้ว
ทำไมกูรู้รู้ป่ะผู้จัดการเขาใส่เสื้อแบบโปรโมทมากอะ
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วอ่ะฝากผลงานของมินค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
เนี่ย อ่ะนี่คือผลงานของมินกินส้มตำหน้าเปลี่ยนเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยน้องมินน่ารักมากเลย
นี่ต้องขอบคุณมินจริงๆ thank you มากนะน้อง
เออ
ครับผม
ขอบคุณมาก
เอออ่ะขอบคุณนะคะมิน
โอเค แล้วครั้งหน้าเจอใครที่ไหนบ้านไหน
เออ
มีเก้าอี้ให้ด้วย
ไม่รู้
ขอแค่นี้เออ
อันนี้ให้วินฝากช่องให้หน่อยครับ
ฝากช่อง
ได้ค่ะ
เอ Channel
นี้เหรอ
ชื่ออะไรนะ
จนถ่ายรายการจบ แต่เราจะไม่โกรธมินเพราะว่าช่องมินมินยังจำไม่ได้เลย ฝากเจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel ให้หน่อย
เอออ่ะ
อ๋อ
ได้ไหมจ๊ะเออ
ฝากช่องเจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel ด้วยค่ะได
อ่ากับรายการกับรายการ
้ กับรายการ
เย้
แค่เจี๊ยบเชียร์ยังพูดหลายรอบเลยนะ ขอประหลอดแดก
พูดเพราะประหลอดแดกค่ะ
ขอบคุณมากมินขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
โอ้ย เอ อ อะไรวะ
มือไงมือไงมือไงแล้วนางเอกนางเอก
โอ้ยเหนื่อย
พูดเพราะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มินโชว์ความพิเศษออกโต้ก่อนออกโต้ฉลาดมากออกโต้ฉลาดมาก
ทำไมอ่ะ เบอร์ไหนเบอร์ไหน
โต๊ะโต๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉลาดกว่ามึงอะ
เก่ง ต้องหมอบหมอบครับ
เออ
ตั้ง
โอ้ย
กิ้งไปกิ้งไป
เอาแฟงแฟงมึงอย่าออกมาแฟงแฟงแฟง
แฟงแฟงแฟงอะไร
อ่ะอ่ะจบออโต้อ่ะจบออโต้แล้วโชว์แฟงดิโชว์แฟง
แฟง อ่า
แฟง
แฟงมานี่
มามาเดี๋ยว
มา come on แฟง come on เดี๋ยวต้องทำทำท่าทำทางตามมินนะต้องให้ท่านี้
แฟงไป
come on up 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 up
ไม่
คันครับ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 
หมุนเออ
อ่ะมึงหมุนมึงหมุนให้หน่อยเอาหมุนเอาหมุนหมุนเออเอาเยี่ยกระแทกหมา
โอ้ยนี่รายการอะไรเนี่ย